เคยสงสัยไหมครับว่าพวกคนเก่งๆที่ประสบความสำเร็จกันมากมายนั้นเนี่ยเขามีเครื่องมือลับอะไรหรือเปล่าที่ไม่เคยบอกคนทั่วไปอย่างเรา พี่แดงอยากจะบอกอย่างนี้นะครับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆกับคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเวลาครับเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันเป๊ะเลยแต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างกันไปก็คือความคิดในหัวของเราแค่นั้นเองครับและวันนี้เนี่ยพี่แดงก็จะมีสูตรลับที่คนสำเร็จเหล่านั้นเขาใช้กันมาอธิบายให้ฟังแบบจับมือทำเลยเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตที่ใครๆก็รู้จักชื่อว่า SWOT Analysis ซึ่งเอาไปปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังกันเลยครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับตื่นเช้าทำงานกลับบ้านแล้วก็นอนวนลูปซ้ำๆทำงานก็หนักทุ่มเทไปหมดตัวเลยแต่ทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนย่ำอยู่กับที่เลยไม่ไปไหนสักทีเพื่อนรุ่นเดียวกันของเรานะบางคนก็เลื่อนตำแหน่งไปไกลแล้วบางคนก็ออกไปเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองจนปังหมดแล้วแต่เราเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมครับความรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกับดักชีวิตที่มองไม่เห็นทางออกบางทีเนี่ยเราก็มัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปวันๆจนลืมไปเลยนะครับว่าเราอ่ะมีดีอะไรหรือเรามองข้ามจุดอ่อนเล็กๆที่คอยดึงขาดึงแขนเราเอาไว้ไม่ให้เติบโตอยู่หรือเปล่าจนชีวิตเราไม่ก้าวหน้าเหมือนกับคนอื่นพี่แดงอยากจะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟังนะครับสมมุติว่าชื่อ A แล้วกัน A เนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับทำงานมา 3-4 ปีแล้วเป็นคนขยันตั้งใจทำงานมากแต่เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันตันครับไม่รู้จะไปทางไหนดีเห็นเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเนี่ยเติบโตแซงหน้าไปทีละคน2คนละตัวเองกลับรู้สึกเหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล A เริ่มท้อแล้วก็หมดไฟครับเพราะ A ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองเนี่ยมีของดีอะไรที่ซ่อนอยู่หรือว่ามีจุดบอดตรงไหนที่ต้องรีบแก้ไขก่อนที่มันจะสายเกินไปความรู้สึกของ A เนี่ยคือสิ่งที่หลายคนกำลังเจออยู่เลยครับมันคือความเจ็บปวดของการที่เราไม่รู้จักตัวเราเองดีมากพอแล้วก็พยายามทำงานแบบสเปะสปะแบบไม่เห็นผลลัพธ์ครับแต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามีแผนที่ที่จะช่วยนำทางเรือของเราที่เรียกว่าเรือชีวิตเนี่ยแล่นไปสู่จุดหมายได้เร็วแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นซึ่งเครื่องมือที่ว่านั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งที่พี่แดงจะเล่าให้ฟังในวันนี้นั่นเองครับเครื่องมือธรรมดาธรรมดาที่หลายๆคนก็รู้จักมันชื่อว่า SWOT Analysis ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ในคลาสเรียนพวกธุรกิจหรือว่าในห้องประชุมต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย SWOT เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังแบบคาดไม่ถึงเลยนะครับซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้เพื่อวิเคราะห์ตัวเราเองได้ด้วยโดย SWOT เนี่ยย่อมาจาก Strength Weakness Opportunity แล้วก็ Threat พูดบ้านๆเลยนะครับก็คือการมองตัวเองให้ครบทั้ง4มุมเพื่อให้เห็นภาพรวมแบบ360องศาแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆเลยนะครับก็คือปัจจัยภายในก็คือสิ่งที่เราควบคุมได้เนี่ยและก็ปัจจัยภายนอกหรือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเราเองเรามาดูกันทีละตัวแบบง่ายๆกันเลยนะครับตัวที่1เนี่ยก็คือ S S ของ SWOT เนี่ยย่อมาจาก strength นะครับก็คือจุดแข็งมันคือของดีที่เรามีกันอยู่แล้วในตัวครับหรือเรียกง่ายๆว่าพรสวรรค์หรือทักษะที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นแบบเห็นๆเลยนะครับลองถามตัวเองแบบซื่อสัตย์เลยนะครับซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราเก่งอะไรเราทำอะไรได้ดีกว่าชาวบ้านเขาคนอื่นเขาชอบชมเราในเรื่องอะไรบ่อยๆให้เราได้ยินนะครับจุดแข็งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างเช่นแบบพวกการเขียนโค้ดการเทรดหุ้นเก่งๆไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆแต่คนชมเราบ่อยๆอย่างเช่นนะครับ A โคตรมีวินัยเลยตื่นมาออกกำลังกายได้ทุกเช้าทำตามแผนตัวเองแบบเป๊ะๆเลยหรืออธิบายเก่งอ่ะเล่าเรื่องยากๆให้คนอื่นเข้าใจง่ายๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเพื่อนตลอดเวลาเลย หรือเรียนรู้เร็วครับแค่มองดูคนอื่นทำแป๊บเดียวก็มาลองทำตามก็ได้แล้วหรือแม้กระทั่งเป็นคนไอเดียกระฉูดจังเวลาคิดอะไรไม่ออกชอบคิดอะไรใหม่ๆที่มันไม่ซ้ำซากจำเจหรือนิ่งเป็นหลับขยับเป็นงานคือใจเย็นควบคุมอารมณ์ได้ดีแม้จะเกิดสถานการณ์กดดันต่างๆรอบตัวเห็นไหมครับเพราะว่าการที่เรารู้จุดแข็งตัวเราเองว่ามันคืออะไรเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เรารู้ว่าเรามีอาวุธอะไรอยู่ในมือแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยหยิบจับอาวุธนั้นออกมาใช้ได้เลย SWOT คำที่2ก็คือตัว W นะครับก็คือ weakness ก็คือจุดอ่อนนั่นเองอีกหนึ่งปัจจัยภายในตัวเรานะครับเป็นด้านตรงข้ามกับจุดแข็งในข้อแรกเลยนั่นก็คือสิ่งที่เราไม่เก่งครับสิ่งที่เป็นข้อด้อยของเราหรือนิสัยบางอย่างที่มันคอยดึงตัวเราให้ช้าลงไม่ยอมก้าวไปข้างหน้าการยอมรับจุดอ่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับแต่มันคือความกล้าที่จะมองความจริงเพื่อที่เราจะได้เก่งขึ้นลองถามตัวเองลองดูครับว่ามีงานแบบไหนที่เราชอบเลี่ยงไม่อยากทำเพราะว่าเราไม่มั่นใจบ้างหรือนิสัยอะไรของเราที่ชอบสร้างปัญหาให้กับตัวเราเองหรือสร้างปัญหาให้กับคนอื่นทักษะอะไรที่เรายังไม่มีแต่จำเป็นแบบโคตรๆเลยแบบในอนาคตเนี่ยแต่เรายังไม่มีนะตัวอย่างจุดอ่อนนะครับพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไปได้อีกเช่นเดียวกันเช่นเราเป็นมนุษย์เงียบครับเพื่อนชอบบอกว่าเราเป็นมนุษย์เงียบมีไอเดียดีๆนะครับแต่ไม่เคยพูดในห้องประชุมเลยไม่เคยเสนอไอเดียนั้นออกมาหรือแม้กระทั่งเพื่อนชอบบอกเราว่าเป็นจอมผัดวันประกันพรุ่งคือมีงานอะไรมาเนี่ยไม่ยอมทำแต่ต้องรอไฟลนก้นก่อนถึงจะทำหรือเราเป็นคนขี้เกรงใจแบบเกินไปอ่ะปฏิเสธคนก็ไม่เป็นใครขอให้ช่วยงานก็รับงานมาทำทุกอย่างจนสุดท้ายงานล้นมือแล้วก็พังหมดหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าเราน่ะโรเทคคือใช้โปรแกรมเป็นแค่โปรแกรมพื้นฐานส่วนโปรแกรมใหม่ๆโปรแกรมอื่นๆเราใช้ไม่เป็นเลยแม้กระทั่งมีคนบอกว่าเราเป็นคนคิดมากเกินไปกังวลใจไปทุกเรื่องเลยยังไม่เกิดด้วยซ้ำแต่กังวลไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรสักอย่างดังนั้นนะครับการ list จุดอ่อนออกมามันจะทำให้เราเห็นรอยรั่วที่เกิดขึ้นเราจะต้องรีบอุดมันครับก่อนที่มันจะฉุดให้เราจมลงไป คำที่ 3 ของ SWOT ก็คือตัว O ครับ opportunities หรือโอกาส มาดูปัจจัยภายนอกกันบ้างครับ 2 อันนั้นคือตัวปัจจัยภายในที่เกิดจากตัวเราเอง คือจุดแข็งกับจุดอ่อนของตัวเราเอง คราวนี้เรามาดูปัจจัยภายนอกกันบ้างครับว่า opportunity หรือโอกาสเนี่ยคือปัจจัยที่เราคุมไม่ได้โดยตรงนะครับ แต่มันคือแรงลมที่คอยส่งที่จะช่วยให้เรือของเราแล่นไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว มันก็คือเทรนด์หรือว่าสถานการณ์หรือเหตุการณ์รอบตัวเราที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนั่นเอง ลองมองไปรอบๆตัวเราเองครับ แล้วดูว่าในสายงานของเราที่เราทำตอนนี้เนี่ยมีเทรนด์อะไรมาใหม่ๆ ที่เราน่าจะกระโดดเข้าไปแจมมันบ้าง หรือมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ที่เข้ามาช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นไหม ลองมองดูครับ บริษัทของเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่เรายังพอจะเสียบเข้าไปเพื่อจะมีส่วนร่วมได้หรือเปล่า ก็คือมองหาโอกาสให้กับตัวเองครับ หรือมีคอร์สเรียนหรือคอร์สสัมมนาหรือหนังสืออะไรที่มันจะช่วย upskill ที่เราขาดไปอยู่ให้มันดีขึ้นได้บ้าง ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น เทรนด์ work from anywhere ไม่ใช่ work from home แล้วตอนนี้ work from anywhere เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราสามารถหางานได้ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับที่ใดที่หนึ่งที่เดียวเท่านั้น หรือตลาดออนไลน์ที่มันกำลังบูมเนี่ย ถ้าเรามี skill ด้านการขาย มีทักษะการขายที่ดีเนี่ย มันคือนาทีทองชัดๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งคอร์สเรียนออนไลน์แบบถูกลงมากๆ ปัจจุบันนี้คอร์สเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะของไทยหรือของต่างประเทศอย่าง Udemy เนี่ย300 กว่าบาท 200 กว่าบาทมีนะครับ มันทำให้เราเข้าถึงความรู้เทพๆเลย ความรู้แบบเชิงลึกได้ง่าย แล้วก็สบายกระเป๋ากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบริษัทสนับสนุนให้เราไปอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย มันคือโอกาสดีๆที่เราจะ upskill ได้ฟรีๆเลยนะครับ โดยที่มีองค์กรเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยมันมักจะวิ่งมาหาคนที่มองเห็นมัน การที่เราฝึกมองหาโอกาสมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่ฉวยมันมาใช้ได้ก่อนคนอื่นนั่นเองครับ อักษรตัวที่ 4 ของ SWOT ก็คือตัว T หรือ Threats ก็คืออุปสรรคนั่นเอง สุดท้ายเนี่ยปัจจัยภายนอกอีกตัวหนึ่งก็คืออุปสรรคนะครับ มันก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนกันครับ แต่เป็นปัจจัยลบที่จะเข้ามาขวางทางและคอยสร้างปัญหาให้เราตลอดเวลา การที่เรามองเห็นอุปสรรค ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการเตรียมร่มครับ เอาไว้ฉุกเฉินเวลาพายุฝนมาเราก็จะได้กันไม่ให้เราเปียกได้ต่างหากคำถามที่ควรจะลองถามตัวเองนะครับ ก็คือมี AI หรือเทคโนโลยีอะไรที่มันจะมาแย่งงานเราได้ในอนาคตบ้าง อันนี้ in trend เลยนะ การแข่งขันในตลาดที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันจะกระทบอะไรกับเราบ้าง หรือมีกฎอะไรในองค์กรที่ทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่หรือเปล่า เพราะถ้าเรารู้กฎนี้อย่างน้อยๆ เราก็จะได้ปรับตัวได้ทัน หรือจุดอ่อนของเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุปสรรคที่ร้ายแรงในอนาคตมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น AI ที่เก่งขึ้นทุกวันอาจจะมาแทนงานเราได้ถูกไหมอันนี้คืออุปสรรค เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อุปสรรคล่วงหน้าเราจะได้เตรียมตัวแก้ไขได้ทันถูกไหมหรือเศรษฐกิจที่มันไม่มีความแน่นอนเลย ซึ่งอาจจะกระทบกับความมั่นคงของบริษัท วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ส่งเสริมการเติบโต หรือที่เรียกกันว่า toxic เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รู้จักอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ประมาทเนี่ยและสามารถวางแผนรับมือกับหาทางหนีทีไล่เอาไว้ล่วงหน้าได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ หลังจากรู้จักอาวุธทั้ง 4 ชิ้นไปแล้วของ SWOT เนี่ย ก็ถึงเวลาลงมือกันจริงจังสักที พี่แดงอยากจะชวนทุกคนนะครับ หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาสักแผ่นหนึ่ง หรือจะเปิดแอปโน้ตในมือถือก็ได้นะครับ แล้วตีเป็นตาราง 4 ช่อง แล้วเขียนคำว่า SWOT ลงไป SWOT ลงไปเลยครับ จากนั้นเราจะใช้เวลา 8 นาที แค่ 8 นาทีจริงๆครับ ตั้งนาฬิกาจับเวลาไว้ได้เลย โดย 2 นาทีแรกนะครับ ให้เรา list จุดแข็งของตัวเราเองออกมาให้เยอะที่สุด ไม่ต้องคิดมากเลยครับ เขียนทุกอย่างที่นึกออกเขียนลงไปในช่องตัว S นั่นเอง ไม่ว่าเราจะเป็นคนกระตือรือร้น เป็นคน active เป็นคนชอบอ่าน เป็นคนชอบฟังเพลง เป็นคนใช้คอมพิวเตอร์เก่ง เขียนลงมาให้หมดเลยครับ มันคือจุดแข็งของเรา 2 นาทีต่อมาให้เรามองไปที่จุดอ่อนหรือ weakness นะครับ แล้วเขียนด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเองไปเลยว่า อะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุงตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะเป็นคนไม่กล้าแสดงออก เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกาย เป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนไม่กล้าสบตาคน เขียนไปให้หมดเลยครับ ที่เป็นจุดอ่อนของตัวเราเอง เอาละครับ 2 นาทีถัดไป ให้เรามองไปรอบๆ ทั้งที่ทำงานทั้งรอบตัวเราที่เราอยู่อาศัยนะครับ แล้ว list โอกาส opportunity ที่เราเห็นไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ก็ตาม อย่างเช่นที่พักของเราอยู่ใกล้ที่ทำงาน รถไฟฟ้าอยู่ใกล้ที่ทำงาน เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี เรามีเพื่อนที่รักกันแบบเป็นเพื่อนตายเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ และ 2 นาทีสุดท้าย ให้เขียนอุปสรรคที่เรากังวลออกมา อุปสรรคที่เรากังวลอย่างเช่น เรามีเงินทุนน้อย เราอยากจะเริ่มแต่เราไม่กล้าลงทุน เราเป็นคนอ่านหนังสือช้า เราเป็นคนฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ เนี่ยครับ เราสามารถ list อุปสรรค 2 นาทีนี้ออกมา พอเราครบ 8 นาทีแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาลองมองภาพรวมในกระดาษแผ่นนั้นลองดูนะครับ นี่แหละครับคือแผนที่ชีวิตของตัวเราเอง มันคือภาพสะท้อนตัวตนของเราณตอนนี้ที่ชัดที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นเลยครับ แต่วิเคราะห์เฉยๆไม่พอนะครับ ของจริงมันเริ่มจากตรงนี้ครับ คือการที่เราต้องเอาข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยมาวางแผนให้กับชีวิต ซึ่งมันทำได้ง่าย ๆเลยครับ ก็คือแผนเชิงรุกแผนเชิงรุกก็คือพี่แดงจะเอาง่ายๆ ก็คือเอาตัว S กับตัว O ครับ ก็คือเอาจุดแข็งไปคว้าโอกาส เช่น ถ้าเรา present เก่งก็คือตัว S ถูกไหมเรามีความแข็งแกร่งก็คือเรา present เก่ง และบริษัทกำลังมองหาคนที่จะนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ก็คือ opportunities ก็คือโอกาส เราต้องรีบยกมือเลยครับ ฝึกกล้าที่จะยกมือเลย เพราะนี่คือการใช้ของดีที่มีประโยชน์ไปคว้าโอกาสทองมา แผนที่ 2 ก็คือแผนเชิงแก้ไขครับ แผนเชิงแก้ไขเนี่ยก็คือเอาตัว W ครับ ก็คือเอาตัว W กับตัว O มาหากัน โดยการที่เราใช้โอกาสมาลบจุดอ่อน ก็คือเอาโอกาส opportunity มา weakness ของเรา เช่น ถ้าเราอ่อนภาษาอังกฤษนะครับ มันก็คือจุดอ่อนของเราถูกไหม แต่ตอนนี้มีแอปเรียนภาษาอังกฤษดีๆ ที่มันเกิดขึ้นมากมายในแอปต่างๆ และราคาไม่แพงด้วยนะ เราก็จัดการรีบโหลดมาเรียนเลยครับ เพื่อเปลี่ยนจุดอ่อนให้เรามันกลายมาเป็นจุดแข็งนั่นเอง แผนที่ 3เขาเรียกว่าแผนเชิงป้องกันครับ ก็คือเอาตัว S กับตัว T มารวมกัน โดยการใช้จุดแข็งของเรามาป้องกันอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น ถ้าเราเรียนรู้เร็วนะครับ เราเป็นคนเรียนรู้เร็ว แล้วก็กังวลว่า AI เนี่ยมันจะมาแย่งงานเรา เราก็ต้องรีบศึกษาแล้วก็เรียนวิธีการใช้ AI ให้มันกลายเป็นลูกน้องของเราซะ ให้เราเก่งจนชำนาญเชี่ยวชาญสั่งงาน AI มันได้ ก็คือการใช้จุดแข็งของเราป้องกันอุปสรรคเอาไว้ก่อนนั่นเอง เป็นแผนเชิงป้องกันนะครับ และก็แผนสุดท้ายครับ เรียกว่าแผนเชิงตั้งรับ แผนเชิงรับเนี่ยหมายความว่าเราจะเอาจุดอ่อนเนี่ยแล้วก็เลี่ยงอุปสรรคนึกออกไหม คือเรามีจุดอ่อนอยู่แล้ว แล้วถ้าเราไปเจออุปสรรคตรงๆอีก มันก็มีแต่ซ้ำเติม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามเอาจุดอ่อนของเราเลี่ยงอุปสรรคที่จะมาซ้ำเติมตัวเราเอง เช่น ถ้าเราเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่กล้าพูดเนี่ย แล้วต้องมาเจอสถานการณ์ที่ต้องถกเถียงกันโต้วาทีกันเนี่ย อาจจะต้องเตรียมบทพูดแล้วก็ซ้อมพูดอย่างหนัก หรือหาเพื่อนร่วมทีมที่พูดเก่งมาช่วยเสริมทัพเรา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นไม่กล้าพูดในที่ประชุมหรือในการโต้วาทีครั้งนั้นเนี่ย มันมีแต่ภาพลักษณ์เสียๆให้กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จุดอ่อนตัวเอง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอุปสรรคที่มันอาจจะเกิดขึ้น เห็นไหมล่ะครับว่า SWOT เนี่ยไม่ใช่แค่การเขียน list สวยๆ แต่มันคือการวางแผนชีวิตที่เป็นระบบ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ บทสรุปนะครับ การทำ SWOT เนี่ยมันก็เหมือนกับการหยุดพักเพื่อกางแผนที่ มันช่วยให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหน เรามีเสบียงอะไรในเป้บ้างหรือก็คือจุดแข็งของเรา เป้ของเรารั่วตรงไหนไหม นั่นก็คือจุดอ่อนของเรา ข้างหน้ามีทางลัดไหมเรามองหาโอกาสถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งข้างหน้ามันจะมีพายุมานะ เราจะเห็นอุปสรรคข้างหน้า การสละเวลาเพียงแค่ 8 นาทีในวันนี้นะครับ เพื่อรู้จักตัวเราเองให้มันลึกขึ้นเนี่ย อาจจะเป็น 8 นาทีที่พี่แดงมองว่าคุ้มค่าที่สุดก็ได้ ที่จะช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้คมมากขึ้น แล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตเลยก็ได้ พี่แดงเชื่อว่าทุกคนนะครับมีของดีซ่อนอยู่ในตัว และตัว SWOT เนี่ยก็คือกุญแจดอกแรกที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพตัวนั้นของเราออกมาได้ ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วถ้าคุณเจอจุดแข็งของตัวเองแล้วอยากจะคอมเมนต์บอกพี่แดงอยากจะมาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆ พี่แดงรออ่านอยู่นะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาที่ดีที่จะมาช่วย upskill ของเราให้เก่งขึ้นในทุกๆวันเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่แดงไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ